สวัสดีครับ อยู่กับศรีสุขฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับมาอัปเดตนะครับ ลูกวัวบีฟมาสเตอร์นะครับ ที่เคยลงไปเมื่อคลิปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็อายุได้ครบ 10 วันแล้วนะครับ มาดูพัฒนาการของเขานะครับ เพศเมียนะครับ เป็นบีฟมาสเตอร์เพศเมีย เป็นลูกสาวของฟิวชั่นนะครับ พ่อพันธุ์บีฟมาสเตอร์นอกนะครับ เราเอาน้ำเชื้อเข้ามาพัฒนานะครับ ให้เขาลุกให้ดูนะครับ อายุได้ 10 วันแล้วนะครับ เหลี่ยมตัวส่วนสูงใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ได้จด C1 เพื่อพัฒนาต่อไปนะครับ นี่ครับหลังครับ สะดือ ส่วนสูงความยาวลำตัวนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ พ่อพันธุ์คือฟิวชั่นนะครับ แม่ของเขาคือตัวนี้นะครับ เป็นลูกผสมชาโลเล่ครับ กล้ามเนื้อเริ่มมานะครับ ตัวนี้สามารถจดเป็น Beefmaster C1 ได้นะครับ เพื่อที่จะพัฒนาต่อไปนะครับ เดี๋ยวอายุได้1 เดือนก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ชุดนี้เราก็จะ เปิดย้ายบ้านที่อายุ ประมาณ7 เดือนครับยานมเราก็จะเริ่มเปิดให้ เกษตรกรที่สนใจจะนำไปพัฒนาต่อนะครับ เข้ามาเลือกชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ พามาชมเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตาม ศรีสุขฟาร์มด้วยนะครับ สวัสดีครับ